สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube สวัสดีชาวนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมไปยังพี่น้องชาวมุสลิมทุกท่านสวัสดีพี่น้อง FC ที่อยู่ทางชาตินะครับมาเลเซียอินโดนีเซีย เขมร ลาวนะครับ วันนี้ตอนเย็นๆผมก็ ออกไม้เหมือนเดิมนะครับ จะมาน้ำไป ขอเล่นๆนะครับ สักไม้สองไม้นะครับ วันนี้นะว่าจะได้สักไม้นะครับเพราะว่า ออกมา มันก็กลุ่มๆฝนสักนิดนะครับแต่ว่า ตามภาษานะครับคนชอบนะครับคันไม้คันมืออยากให้ออกมา แต่บนน้ำมันก็ ขั้นนะครับขั้นขู่อยู่ในบ้านอยากออกมาเที่ยวนะครับ ผมกับแฟนก็เลยออกมาลาว เพื่อได้ออกกำลังกายคิดตะอุ้ยนะครับตอนเย็นๆ ครับพี่น้อง ชาวนกเข้าที่ออกมาตอนนกก็ค่อย มั่นๆทุกฐานนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันดวงดีของทุกคนนะครับ คนที่ว่า โชคดีก็ มีความสุขไปนะครับ สำหรับคนที่ว่า โชคร้ายวันนี้ไม่ถูก เลขลอตเตอรี่ก็ หยุดซื้อไปสัก15 วันนะครับลาบอย่าไปซื้อมันจะ เลิกกับเลิกซื้อไปสัก15 วันนะครับก็ไปซื้อไม่วันที่16หลัง <laughs> ครับพี่น้องวันนี้ก็กลุ่มฝนหมังนะครับผมก็ไปโดยไม่มีไม้นะวันนี้ ลงไปเล่ลาวนะครับไปหาเล่ลาว ที่ ในบางแถวนี้น้องพยายามย้ายติดไป ที่ในบางแถวนี้มีทีไล่ๆทีนะครับ ทีสวยๆครับแต่ว่า สามารถตอนออกเข้าได้นะครับ พาไปน้องมาชมบรรยากาศยามเย็นแล้วนะครับวันนี้นะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เลิกงานเลิกการนะครับอาจจะมีรถ ปลานนิดนึงนะครับมีฟ้าแลบนะครับไม่รู้ว่าคนนี้ตกแต่คนไม้นะครับผมก็ลงเล่นะครับ นี่นะครับพันไม้ที่ผมได้ เลยตัวที่เบ็ดนะครับเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ลองเคเข้ามาเลยนะครับลองเคเข้ามาเลย สัก นิดนึงนะครับ เพื่อมีไม้เด็ดๆไม้ดีๆนะครับได้ จำไว้นะครับได้ฟังเสียงนกถึงว่าไม่ได้ เพราะวันนี้ก็ได้จำไว้ว่าตรงไหนมีนกมั่งนะครับ นะครับผมลองเข้าไปเล่นในซอยนี้นะครับ เห็นท่านที่อามามสวยๆนะครับลองเข้าไปเล่นนะครับ เหมือนพ้นจังนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่านกอีกขั้นไม่ขั้นนะครับ นี่นะครับพี่น้องผมเป็นเหลวนะโก้นะครับอยู่บนสายไฟตวงนะครับ ลองเล่นนะครับพี่น้องตรงนี้ ว่า จะมีที่วางสวยๆไหมนะครับ นี่นะครับผมเป็นลานดินเบิดลานต้มดินตรงนี้นะครับพี่น้อง ลานต้มดินตรงนี้ ลองเล่นนะครับว่าจะมีม่านไหมนะครับพี่น้องครับ เห็นแต่ท่านตีสวยจังครับพี่น้อง นี่ถ้าว่าต่อดินผมว่า น่าจะ
นอนลง
สวยกับพี่น้อง มันกับฝนลงสักเม็ดสองเม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับรถไปนะครับ นี่ครับพี่น้องปลาเปล่านี่สวย มันมีไส้ไฟนะครับพี่น้องมีเส้าไฟมีไส้ไฟทำไหม นั่นนะครับผมเป็นมีไส้ไฟ ไส้ไฟนี้ก็ดึงเข้ามา บริเวณนี้นะครับ น่าจะไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมกลับรถ ตั้งกันนะครับ เนี่ยครับพี่น้องผมเล่ตรงนี้ไม้สวยจังนะครับพี่น้องครับ พี่น้องมาเล่กับผมนะครับว่า ตอนเปล่านุกันหน้าตั้งนะครับ ครับพี่น้องครับ ผมก็ตั้งเจ้ามดน้ำไว้ ตรง ต้นพลาวนี้เลยนะครับพี่น้องครับ เราผมเห็นแล้วว่าตรงนี้มันสวยแล้วก็ นกมันบินไปบินมาอยู่ระหว่างต้นพลาวสองต้นข้างบนนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะ ลงแต่ต้นพลาวนี้นะครับ ครับพี่น้องมาติดตามชมเลยนะครับว่าเจ้ามดน้ำจะสามารถเรียกนกป่ามาได้ไหมนะครับฝนกำลังลงนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ พันเดตบพลาดนะครับพี่น้องครับ ครับฝนก็ตกมาพอดีนะครับ ครับผมก็ต้องพาเจ้ามดน้ำกลับบ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็เราต้องคนเจ้ามดน้ำการลบบ้านมือเปล่าวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องบังยาซีนนกเขาใหญ่เดินใต้ด้วยนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ